แม่ อัปเดต Free Fire ครั้งนี้ยิ่งใหญ่จังเลยเนาะเอาเลยครับ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีทุกคนทางบ้านนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสุ่มหมัดไวไฟลุกนะครับ เป็นหมัดทะลวงดากนะครับ <laughs> ทะลวงหัวนะครับ ทะลวงตัว ทะลวงขา ก็คือตัวเนี้ยนะครับ มันเพิ่งอัปเดตเข้ามาใหม่ หมัดไวไฟลุกเนี่ย เราก็จะมาทำการสุ่มครับ หมุนเลย เราจะหมุนให้ได้เหรียญโทเค็นนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราสะสมเหรียญโทเค็นได้ครบ 5 เหรียญนะครับ นี่ฮะเหรียญแรกมาละ เราก็จะสามารถแลกหมัดไวไฟลุกได้นะครับ ที่ผมเห็นตอนแรกแว็บแรกเนี่ย ทุกคนรู้ไหมว่าผมเห็นแล้วผมนึกถึงอะไร ผมนึกถึง หมัดลาวาในวันพีซอะหมัดของอาคาอินุอะครับพลเอกอาคาอินุอะผมแบบปุ๊บผมมองปุ๊บเนี่ยผมแบบเฮ้ยตอนแรกผมคิดว่าแบบอาคาอินุมาเองเลยนะครับ โอ้โห แต่ไม่ใช่ฮะ กลายเป็นกล้าวัดตอง โอเค สุ่มไปฮะคุณผู้ชม โอ้โห โทเค็นผมเพิ่งได้มาแค่1เหรียญอยู่เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราได้ครบ5เหรียญเนี่ย เราจะแลกได้ใช่ไหม คือกดนานนะ กว่าจะได้แต่ละเหรียญเนี่ย ผมบอกเลยว่าคนที่รวยเนี่ย <laughs> GM นะครับไม่ใช่เรา <laughs> คนเติมนี่มีแต่จนลงจนลงนะครับ แต่ GM นี่รวยวันรวยคืนนะครับผม GM เกม Free Fire เนี่ย ผมบอกเลยว่าโคตรรวย เชื่อผมไหม คือแบบ อุ๊ย มาอีกแล้วฮะ เหรียญโทเค็น พอพูดคำว่ารวยหน่อยนี่ออกให้เลยนะ คือแบบของใหม่มายังไม่ถึง3วันนะฮะ ของใหม่มาอีกแล้ว ปืนนู่นปืนนี่ชุดนู่นชุดนี่ชุดนั่น มันมาอยู่เรื่อยเลยครับเกมนี้เติมไม่มีสิ้นสุดอะคือเอาง่ายๆแสนกว่าเพชรแป๊บเดียวอะ5วันหมดอะเชื่อผมไหม <laughs> สำหรับสายสะสมนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เพื่อเด็กๆ เพื่อน้องๆหนูๆเนี่ยอะไรใหม่ๆมาพี่จะอุ๊ยมาอีกแล้วโทเค็นพี่จะพยายามมาสุ่มให้มันไวนะครับ แล้วก็น้องๆก็จะได้อาศัยดูไปกับพี่ด้วยนะครับ แล้วก็น้องๆก็เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับผม Free Fire นี่เราเน้นรีวิวของอย่างเดียวเลย สุ่มต่อเลยทีละ80เพชรไม่ออกเลย ไม่ออกเลยอะครับคุณผู้ชมไม่มีเลยนะครับ แย่จัง โอ้โห หมดไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย นี่รอบที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ กด5ครั้ง โอ้โห ไม่มีเลย มันต้องมาแล้วแหละมั้ง มันต้องมาแล้ว โอ้ย ให้แต่อะไรผมก็ไม่รู้เนี่ย GM แม่ GM ครับ ผมต้องแบบว่าแบบทำบุญที่ไหน อุ้ยมาแล้วฮะ อีกแค่ลูกเดียวโหได้โคตรยากเลยอะต้องไปทำบุญที่ไหนเนี่ย กว่าจะได้5เหรียญเนี่ย อยากแบบกด5ครั้งได้5เหรียญเลยอะครับคุณผู้ชม โคตรเกลือ เค็มปีเลยฮะ ปลูกนาเกลือได้เลยนะเนี่ย ก็อันดับแรกเนี่ยมันมีชุดที่มาจากโฟมการนิเย่นะครับ อยู่ที่โทเค็นที่4นะครับ อันที่3นี่น่าจะเป็นกล่องศพไฟนะครับ อันที่2เป็นท่าทางบูลลี่อะไรสักอย่าง ที่ว่าเป็นนักแสดงญี่ปุ่นที่มันแบบอาจูอาจ้าเก่งๆอ่ะอันดับที่1นี่น่าจะเป็นนกเกาะหลังฟินิกซ์นะครับ ส่วนอันดับที่5นี่น่าจะเป็น หมัดเพลิงนะฮะ หมัดอาคาอินุ ตอนนี้เราขาดแค่1เหรียญโทเค็นนะครับ สุ่มเปื่อยเลย ไม่มาเลยฮะคุณผู้ชม <laughs> สุ่มไปถือว่าขอละนะครับออกหน่อยนะครับน่านะน่านะอุ้ยมาแล้วโอ้โหต้องออนนะครับต้องออนถ้าไม่ออนไม่ออกกดรับเลยนก กังฟูไฟแล้วนี่อะไรเนี่ย Volcanic ส่วนนี่เป็นชุดกังฟูนะครับผมกังฟูดากอนจำได้อันนี้ส่วนนี้ก็หมัดโลกันเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเนี่ยไปดูหมัดโลกันกันเลยนะครับพร้อมละวันนี้ผม feel แบบอยากเล่นหมัดทั้งเกมอะทุกคนผมชอบมาเปิดที่คลังอาวุธครับฟืบ โอ้โหเปลี่ยนหน้าต่างเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ Free Fire patch เนี้ยทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับ นี่ไงหมัดโลกันมาละ เยดโด เย็ดแค่โคตรเท่เลยโอ้อย่างเท่เลยคุณผู้ชมมีไฟมีออร่าตลอดเลยนะครับตรงมือทั้งสองฝ่ายทุยทั้งสองฝั่งโอ้โหดูชกน่ากลัวดุดันมากครับคุณผู้ชมเราก็จะต้องเปลี่ยนเซตเมื่อกี้เนี่ย5เซตที่เราสุ่มได้เนี่ยเราจะต้องเอาออกมาให้หมดนี่อันนี้คือกังฟูดากอนนะครับไอดีหลักผมมีอยู่นะชุดนี้มันมาจากโฟมกันเย่เดี๋ยวมาดู กระเป๋าสะพายเอ้ยไม่กล่องดวงใจคุณผู้ชมกระเป๋าสะพายไม่มีอะไรมีกล่องดวงใจอ่ะมันจะมีไอ้นี่อยู่นี่ไงมันมีลูกแก้วแห่งความตายอยู่นะครับถ้าเกิดว่าเราสามารถชกศัตรูได้นะครับ เป็นไงปิดท้ายด้วย ทักษะนะครับนี่ฮะกินสัตว์เลี้ยงนะครับแล้วก็นกฟีนิกซ์เป็นไงโคตรเท่เลยคุณผู้ชมเท่จัดโอ้โหอย่างเฟี้ยวเข้ากับเซตเลยแล้วก็ท่าทางบอกรักไปทีนึงไปทุกคนลุย มาฮะ เรามาเล่นหมัดทั้งเกมกันดีกว่าตอนนี้ผมบอกเลยนะครับว่าน่าจะเดือดเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเล่นตอนกลางคืนนะครับไม่เดือดไม่เป็นไรแต่ว่าภารกิจของเราในเกมนี้ก็คือใช้หมัดนะครับหมัดโลกันทั้งเกมพร้อมเลยครับคุณผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับมาเลยมาเลยมาเลยฟืบวิในบ้านมีคนเราจะเปิดหัวเขาก่อนเลยนะครับถ้าเปิดได้นะถ้าเกิดว่าเปิดได้ก็เฟี้ยว อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาดิอุ้ยเจาะฮะเจาะฮะเจาะ ไปไหน โอ้โหต่อยเข้าตัวต่อยเข้าตัวตัวเกือบแตกมาเพื่อนมานี่มามอบมามอบมีปืนวิ่งหนีมือเหรอ เรียบร้อย โอ้โห ซัดเข้าตัวดอกละ100ตัว2ทีแตกครับ บ้าไปแล้ว ต่อยตัวแค่2ทีแตกครับบ้าไปแล้วทุกคนต่อเลยฮะด้านหน้ามีคนเต็มไปหมดเลยนะครับอุ้ยนี่ก็คน อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันเห็นมันเห็น รออุ้ยพลาดพลาดพลาดเอาใหม่เอาใหม่มันยิงกันยับเลยทุกคน เอ้ย สวัสดีเพื่อนมาแล้วนะเพื่อนเพื่อนนี่สายสไนเหรอหัวแตกไปดิ อุ้ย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 ลูกซองนะ ลูกซองลูกซองลูกซองเหรอมาดิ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  โอ้ก็เกรียนเลยทุกคน เกรียนจัดเลยอะครับ <laughs> มันเกินไป หมัดอย่างโกง <laughs> อะไรครับ3 คิวครับมาหมัดทั้งเกมเลยผมไม่ คือผมไม่กลัวผมบอกเลยนะครับถ้าหมัดต่อยตัว2ทีแตกนี่ไม่จำเป็นต้องกลัวแล้วอะต่อยหัวก็แบบเม็ดเดียวครับต่อให้หมวก3ก็หมัดเดียวอะไม่ใช่เม็ดเดียวหมัดเดียวแตกครับผมนึกว่าบอลพันแมนนะครับเนี่ยแหมอุ้ยคน นี่ด้านหน้าด้านหน้าเงียบๆไว้ทุกคนเงียบๆไว้นะ เงียบๆไว้นะ ไม่มาเลยเว้ยเราไม่กล้าวิ่งเข้าไปนะครับเดี๋ยวโดนมันสวนนะไปไหนแล้วนะ เอเอ เอเออยู่ที่ไหนจ๊ะพ่อหนุ่มน้อยมันไปแล้วครับแย่จังเลยเนาะไอเราก็แบบว่ากะแบบ เปิดหัวนะแย่จังเลย มันหายไปไหนอุ้ยเจอละ เงียบไปทุกคนมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว พัวพัวพัวเอางงเอาเฮ้ยควักปืนทำไมล่ะครับ โอ้ยหัวแตกปะตะฟักเขาโอ้โหน่าสงสารเขานะครับอุ้ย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  อุ้ยตั้งไอวอก่อนตั้งไอวอก่อนใจเย็นใจเย็น อุ้ยโอ้โหต่อยข้ามไม่ได้เวรกรรม มาดิมาดิมาดิตาย โอ้โหเดี๋ยวทุกคนลำบากแล้วครับหนีกันหนีกันหนีกันผมว่าไม่ไหวละไม่เริ่มไม่ work ละเริ่มไม่ work ละมันตามแล้วมันตามแล้ว โอ้โหไอ้นี่มัน เป็นงานทุกคนมันยิงโดนนั่นน่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โห เกือบตาย ทำไมมันห้าวนักหือ จะเอายังไงกับผมเนี่ยคุณ ห้าวจังวะ คันฟันจัง โคตรคันฟันเลยทุกคน ปล่อยมันไปก่อนละกัน เอายากอ่ะมันแบบมันรู้ว่าเราจะต่อยมันอ่ะมันก็วิ่งออกไกลๆอย่างเดียวเลยอ่ะคุณผู้ชมมันสู้ยากอ่ะครับปล่อยไปก่อนดีไหมผมว่าเราไปเอาตัวอื่นดีไหมมีแวะกินเห็ดด้วยอย่าเผลอวิ่งเข้าประตูมาเชียวนะแฮ่ฉันดักรอแกอยู่ถ้าเกิดว่าแกมานี่ฉันจะซัดหน้าแกให้ด้วยไปกันดีกว่าทุกคนอย่าไปเสียเวลากับมันเลยไปหาคนอื่นดีกว่านะครับพอดีว่าไอวอลเราก็ไม่มีด้วยไงประเด็นคือฝืนก็เดี๋ยวจะพลาดเอานะครับผมไม่อยากฝืนเลย เพนจากตรงนี้ดีกว่า bye bye ไอเวนแล้วไว้เจอกันใหม่นะไอหนู โอ้ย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 จะชนมันก็ชนไม่ได้มันอยู่ตรงนี้ทุกคน ไอ้นี่มันยังไงกับผมวะเนี่ยแรงมันสูงแรงมันสูงไอ้นี่แรงสูง ผมจะมาตบไก่มาเจอแรงแดงได้ไงเนี่ยอ้าวหัวทิ่มครับวายวายวายโดนยิงหัวทิ่มนะจ๊ะเอาเลยครับไอคนนี้นี่เป็นเหยื่อของเรานะครับเฮ้ย มันรู้ไหมว่าเราอยู่ตรงนี้เนี่ยเหมือนมันจะรู้นะครับคุณผู้ชม รู้ไหมอุ้ยรู้แล้วมันเห็นละไอวอลก็ไม่มีนะเราออกจากตรงนี้ไม่ได้อะมันไปไหนไม่ได้เลยอะครับคุณผู้ชม ไปไหนไม่ได้เลยอะ ต้องรออะ ต้นไม้ช่วยข้าด้วยต้นไม้ <laughs> โอ้ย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 โอ้โอ้เจ็บวะเจ็บครับเจ็บครับโอ้โหหมัดโลกันหมัดโลกันเริ่มลำบากแล้วครับตอนนี้อาคาอินุบอกไม่ไหวแล้วหนีก่อนโอ้ยตายแน่เลยไม่งั้นฉันตายแน่เลยโอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วทุกคน ไม่อยากพันยาตรงนี้เลยเปลืองยา มันไม่คิดจะวิ่งมาหาเราเลยหรือยังไงวะ มันไม่คิดจะวิ่งมาเลยเนาะทั้งที่มีปืนนะเป็นผมวิ่งหาแล้วนี่ครับอุ้ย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 มันมาแล้วทุกคนมันเห็นเราแล้วมันเห็นเราแล้ว มันเห็นเราแล้ว เอ้ยหรือว่าไม่เห็นวะเนี่ยแรงแดงทุกคนพวกนี้เชิงแรงแดงหมดเลยเชื่อผมดิพวกนี้แรงแดงไม่แดงก็ไดมอนด์เอ้าจริงๆมันไม่ใช่ไก่เลยนะเนี่ยมันเล่นดีมากเลยอะผมว่าถอยมาตั้งหลักก่อนก็ดีเหมือนกันครับไปที่อื่นดีกว่าไอ้พวกนี้มันแบบมันไม่วิ่งหาเลยอะครับมันแบบมันเชิงหนาเกินอะผมว่านะปล่อยมันไปก่อนแล้วกันเข้าพีคดีกว่าคุณผู้ชมไปพีคป่ะไปพีคป่ะกล่องศพมีอะไรบ้างวะมียานี่ว่ะขอยาหน่อยละกันพีคมีคนไหมนะมีคนไหมนะไม่มีใครเลยที่นี่เงียบเหงามากเลยครับอุ้ยเห็นคนนะเห็นคนนะเห็นถังเห็นถังข้างในข้างในทุกคน
Are you? I bet he's not recording. Are you recording?
โบะเข้าไปโบะเข้าไปโบะเข้าไป ลั่นหัว หัวลั่นต่อยทีเดียวแตกยกถังครับบอกเลยถังก็เอาไม่อยู่5 kill แล้วทุกคน5 kill แล้วมาดูซิว่าเกมนี้จะถึง10 kill ไหมฮะหมัดทั้งเกมของเราโอ้ย ice wall ให้สวยให้เอาเลยครับตอนนี้เรายังมุ่งมั่นนะครับล่า kill อย่างต่อเนื่องนะครับเราจะเอาให้ได้ทั้ง10 kill อ่ะกำลังดีกลับไปหาตัวเมื่อกี้นี้ดีกว่าทุกคนมันไม่ไปไหนหรอกมันก็อยู่แถวๆนี้แหละ15คนสุดท้าย โอ้เจอแล้วเจออาหารแล้วเจอเหยื่อแล้วด้านหน้าฮะน้องๆหนูๆมาเลยมาเลยอยู่ไหนวะอุ๊ยอยู่นี่นี่เอง M79 หรอ หือ หือชกหัวไปทีนึง <laughs> M79 หรอถ้าเกิดว่ายิงกดพื้นมันก็โดนตัวเองนะสิมันก็ไม่กล้ายิงกดพื้นนะครับเจอฮุกวงในแบบนี้ M79 ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับอุ๊ยอุ๊ยโดน snipe โดน snipe โดน snipe โดน AWM ครับ พึบ อุ๊ยอุ๊ยหน้าหลังหน้าหลังหน้าหลัง แย่แล้วเราแย่แล้วเราไปไหนดีเราโอ้ยวิ่งเข้าบ้านก่อนละกัน หน้าหลังหน้าหลังเลยเว้ยเฮ้ยมาดิ มาดิอ่ะลูกซองลูกซองแล้วยังไงอะต่อยเข้าหัวไปดิเอางงใหญ่งงใหญ่เลยเอ้ยอะไรวะเฮ้ยหมัดโลกันอ๋อเข้าใจแล้วหมัดโลกันมันเป็นอย่างนี้นี่เองโอ้โหคนดู22คนเลยครับดูครับ อึ้งกันใหญ่อึ้งกันใหญ่เลยครับอึ้งกันใหญ่เลยครับคุณผู้ชมหมัดทั้งเกม <laughs> โอ้ยฮาจังอุ้ยอุ้ยอุ้ยมีคนมาแล้ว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 โอ้โหมันหนีมันหนีมันไม่อยู่ใกล้ๆผมเลยอ่ะมันอยู่โคตรไกลเลยอุ้ยมันเห็นแล้วมันเห็นแล้วมันเห็นแล้วโดนมาบอกตำแหน่งพอดีเลยอ่ะเวรกรรมผมจะเอามันให้ได้เลยทุกคน โอ้โห ตึงอยู่นะครับเนี่ยเอาใครไม่ได้เลยอ่ะมันต้องระยะใกล้อย่างเดียวเลยอ่ะครับไอตัวนั้นก็หนีอ่ะโอ้ยเจอฮะด้านหน้าตัวหนึ่งครับมันยิงใครอ่ะมันยิงใครอ่ะโอ้โหผมตัดสินใจโลเลมากเลยครับตอนนี้ผมต้องกระโดดหลบลูกปืนตลอดเลยอ่ะ มันหนีทุกคนมันหนี บ้านหลังนี้หลายตัวเลย เดี๋ยวรู้จักเดี๋ยวรู้จัก อุ๊ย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 โอ้โหเกือบ รู้จักตำนาน CG หรือเปล่าเราอะ มีปืนวิ่งหนีหมัดเจริญเจริญเด้อ เจริญเจริญเด้อ <laughs> อุ๊ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว พี่รู้ทันพี่รู้ทันเนี่ยน้องใจเย็น มา มานี่มามอบมามอบมามอบ8 คิวแล้วทุกคนอีก2 คิวจะ10 คิวแล้ว8 คิวแล้ว8 คิวแล้วอุ๊ยมีคนมามีคนมา ปุ๊บปุ๊บชึบชึบเอาวะล่ะเอาวะล่ะ เอาไหมเอาไหมล่ะ9แล้ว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 มันจัดครับเกมนี้โอ้ใครไม่ได้ดูนี่พลาดเลยฮะกดแชร์ให้เพื่อนดูเลยครับจังหวะนี้โคตรมัน9 คิวแล้ว9 คิวแล้วบอกเข้าไปว่า CGG กลับมาทวงบัลลังก์แล้วต้องที่1ด้วยดิทุกคนใช่ไหมมันต้องที่1ด้วยผมว่าเอาที่1ให้ได้ดีกว่าเกมนี้10 คิวแล้วก็เอาที่1ไปอุ๊ยอุ๊ย มาแล้ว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 ทุกคน ฟึบ โดนโดนเอามาดิเอาดิ อะไร มาดิพัวอุ้ยมี <laughs> อะไรอะไรทำอะไรโอ้ยมีปาระเบิดดักหน้ามีปาระเบิดดักหน้าเย้ดอเป็นงานเป็นงานอยู่ไอ้หนุ่มเป็นงานอยู่ ยิงสักเม็ดหนึ่งนะครับเพื่อความสมจริงในการเล่นนะครับเราจะต้องเจาะหัวมันสักดอกหนึ่งก่อนนะครับเวลาไปถึงก็ต่อยตัว หลังเข้าไหมนะไม่มีนะ ว่าจะไม่ลั่นกระสุนแล้วนะครับเมื่อกี้ลั่นไปนะให้มันพันยานะครับลั่นหยอกมันเฉยๆอุ๊ยมาแล้วหลังมาแล้ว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 โอ้ด้านบนก็มีฮะด้านล่างก็มีโอ้โหหลายทางเลยฮะตรงนี้ เฮ้ยไอ้เจ้านั่นมาแล้ว เนินนี้เจ้ายิงข้าไม่ได้ อุ๊ยอันนั้นอันนั้นแน่อันแน่อันแน่มาดิ เกาะสี่ว่ะเฮ้ยมันเกาะสี่เกาะสี่เหรอเกาะสี่หรือเกาะสองวะเกาะสองนะครับเกาะสองปะเกาะสองแหละทุกคนเกาะสองนะครับเมื่อกี้เหลือ1-1แล้วทุกคนตอนนี้เราก็กำลังเผชิญหน้า1-1ครับผม ผมบอกเลยว่าสนุกแน่นอนอ้าวเจอแล้วเขาน่าจะเห็นเราแล้วนะครับโอ้ยโอ้ยเปิดก่อนเลยเหรอเดี๋ยวจะโดนผมช้อนแกงนะจ๊ะอุ้ยโอ้โห โหโอ้โหโอ้โหเอาเปล่าให้เราจะท้ามันไฟในการต่อยเรียกมันนะครับให้มันทิ้งปืนแล้วมาไฟกับเราเอาหรือเปล่าเอาหรือเปล่าครับ เขารู้หรือเปล่าวะนั่นน่ะว่าผมไม่มีปืนอ่ะเขารู้ไหมนะผมว่าเขาน่าจะรู้นะรู้หรือเปล่าอุ้ยจะยิงคนไม่มีปืนนะแต่มันก็โหดร้ายเกินไปหรือเปล่า ยิงคนอุ้ย แต่ว่าผมตื่นเต้นนะผมกลัวพลาดอ่ะ มันมาแล้วมันมาแล้ว มันไม่เล่นหมัดกับผมอ่ะมันเล่นปืนนะทุกคน อึ๊บ โอ้โหกับแตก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  จิตใจคุณทำด้วยอะไรครับเนี่ย ผมหมัดเปล่าคุณจะใช้ปืนยิงผมจริงๆเหรอครับเนี่ย วางกับดักไว้ก่อนนะครับเผื่อเขาพลาดเดินมา มาดิมาดิฮุกวงในได้ อุ้ยโดนไปเท่าไหร่วะนะเมื่อกี้เนี่ยมองไม่ทัน มาดิเอาหรือเปล่าคุณเอาหรือเปล่า เอาไหม มีแต่ปืนยาวควักมีดมาแล้วยังไง มา เอาดิมาดิมาดิโอ้โหก็นึกว่าจะแน่ที่ไหนได้ก็โดนหมัดเดียวจอด จุกรู อ้าวว้าวกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยครับ 1,000 ไลค์เจอกันคลิปหน้า